สวัสดีสาวกปีศาจแดงทุกท่านครับผม วันนี้ช่อง The United Soul ของเราครับ จะมาพูดถึงเรื่องราวความว้าวุ่นของวัยรุ่นแมนยูครับสำหรับในปีนี้ ในฤดูกาลนี้ครับแมนยูเริ่มต้นฤดูกาลด้วยฟอร์มอันย่ำแย่ครับและปัญหาภายในทีมมากมายครับตั้งแต่ระดับบริหารครับยันข้าวแกงโรงอาหารนะคลิปนี้ก็เลยจะมามัดรวมเรื่องราวว้าวุ่นของวัยรุ่นแมนยูในปีนี้ครับว่าปัญหาต่างๆของแมนยูนี่ครับที่อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ผลงานของแมนยูย่ำแย่จนถึงตอนนี้ครับ มาเริ่มกันด้วยเรื่องแรกครับ เรื่องว้าวุ่นของวัยรุ่นเกลเซอร์เนี่ยครับตั้งแต่ตระกูลเกลเซอร์ครับออกมาประกาศขายทีมหรือที่เขาบอกว่าหาทางเลือกใหม่ๆในการลงทุนในสโมสรแมนยูนะครับโดยพวกเขาก็ได้ประกาศกันตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง นู่นนะครับเรื่องเพิ่งมาจบได้ไม่กี่วันนี้ครับที่ข้อเสนอซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเซอร์จิมเรดคลิฟครับได้รับการยืนยันตอบตกลงครับจากตระกูลเกลเซอร์และเซอร์จิมครับก็จะได้สิทธิ์ในการบริหารทำทีมฟุตบอลของแมนยูด้วยฮะซึ่งเรื่องนี้ครับมันกวนอกกวนใจแฟนบอลแมนยูและทีมงานในสโมสรแมนยูมาเป็นเวลาแรมปีครับสร้างความสับสนให้กับทีมบริหารและแฟนบอลอย่างเราเรามาอย่างช้านานครับในที่สุดก็จบสิ้นลงสักทีฮะและเรื่องว้าวุ่นเรื่องที่สองครับก็คือเรื่องว้าวุ่นของวัยรุ่นถูกเนรเทศครับนั่นก็คือเมสันกรีนวูดฮะเรื่องอื้อฉาวของเมสันกรีนวูดครับเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ครับเมื่อมีคลิปวิดีโอครับเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตครับที่มีผู้หญิงคนหนึ่งครับถูกทำร้ายเลือดกบปากครับพร้อมข้อความที่ระบุว่าบาดแผลพวกนั้นครับเป็นฝีมือของเมสันกรีนวูดนะในเวลาต่อมาครับตำรวจก็เข้าจับกุมเมสันกรีนวูดครับและกรีนวูดครับก็ถูกทางแมนยูสั่งพักงานในทันทีครับและก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นลงขึ้นศาลกันไปครับสุดท้ายครับกรีนวูดก็รอดพ้นจากคดีมาได้ครับเมื่อตำรวจยุติการสอบสวนไปในวันที่สองกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม โดยตำรวจให้เหตุผลว่าพยานปากสำคัญนั้นถอนตัวครับและพบหลักฐานใหม่ที่ทำให้เชื่อว่ากรีนวูดครับอาจจะไม่ได้กระทำความผิดครับแต่แม้เมสันกรีนวูดครับจะไม่ถูกดำเนินคดีครับแต่ทีมงานหลายๆคนในสโมสรโดยเฉพาะผู้หญิงครับกับเสียงแตกในเรื่องการให้โอกาสกรีนวูดกลับมาเล่นให้กับทีมแมนยูครับสถานการณ์ยักเย่ยักยังอยู่หลายเดือนครับจนสุดท้ายครับริชาร์ดอาร์โน ซี อี โอ ในเวลานั้นครับก็ตัดสินใจเด็ดขาดครับเนรเทศเมสันกรีนวูดไปอยู่สเปนครับด้วยการส่งให้กับทีมเกตาเฟ่ยืมตัวครับและตอนนี้ครับเมสันกรีนวูดก็พลิกชะตาชีวิตครับกับทำผลงานได้ดีมากๆกับเกตาเฟ่ครับแต่ทางแมนยูครับก็ยังไม่มีท่าทีในการที่จะดึงตัวเมสันกรีนวูดกลับมาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งเลยและอีกคนครับที่โดนคดีลักษณะเดียวกันครับก็คือแอนโทนีครับปีกขวาจอมพลิ้วที่ถูกกล่าวหาจากแฟนเก่าครับว่าไปทำร้ายร่างกายทางเทนฮากครับก็เลยสั่งให้แอนโทนีครับหยุดไปเคลียร์ปัญหาร่วมเดือนครับโดยตัวแอนโทนีครับก็ยังยืนยันหนักแน่นครับว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายใครครับพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจในการสอบสวนครับก็ติดตามกันต่อไปครับสำหรับคดีของแอนโทนีมาถึงเรื่องที่สามครับเรื่องว้าวุ่นของวัยรุ่นลามาครับนั่นก็คือเดอะแฮเดวิดเดเคอาของเราครับที่แมนยูครับไม่ยอมต่อสัญญากับโกจอมเหนือบชาวสเปนครับที่หมดสัญญากับทางแมนยูครับไปเมื่อกลางปีที่ผ่านมาครับเด เค อาร์ ครับเป็นนักเตะที่อยู่มาหลายยุคหลายสมัยครับตั้งแต่เซอร์อเล็กจนถึงเอริกเทนฮากเนี่ยครับเรียกได้ว่าซึมซับวัฒนธรรมของสโมสรมาอย่างยาวนานนะและในฤดูกาลก่อนครับยังได้รับรางวัลถุงมือทองคำครับจากทางพรีเมียร์ลีกด้วยผลงานการเก็บคลีนชีทสิบเจ็ดนัดครับมากที่สุดในฤดูกาลปี สองพัน ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ครับแต่ทางแมนยูครับกลับปล่อยให้เขาหมดสัญญาไปเสียดื้อๆครับด้วยเหตุผลที่แมนยูไม่ต่อสัญญาครับทั้งเรื่องค่าเหนื่อยของ เด เค อาร์ ที่อยู่ในระดับสูงครับโดยในสัญญาฉบับสุดท้ายของ เด เค อาร์ กับแมนยูครับเขารับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเรื่องของการที่น้าเทนฮากครับแกอยากได้ผู้รักษาประตูที่สามารถเล่นบอลกับเท้าได้ดีครับจึงเป็นเหตุให้เดอะแฮของเราครับต้องจากสโมสรไปแบบงงๆครับแลกกับการที่น้าเทนฮากครับได้ผู้รักษาประตูที่เล่นบอลกับเท้าสมใจอยากครับและเรื่องว้าวุ่นเรื่องที่สี่ครับก็คือเรื่องว้าวุ่นของวัยรุ่นที่มาใหม่เนี่ยครับก็คือการเสริมทัพของน้าเทนฮากครับเรื่องนี้จะไม่เป็นเรื่องว้าวุ่นของแมนยูเลยครับหากนักเตะที่น้าเทนฮากแกจิ้มมาเนี่ยครับเล่นได้ดีครับและสามารถช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมได้ครับแต่กลับกลายเป็นว่าครับนักเตะที่น้าเทนฮากแกจิ้มมาเนี่ยครับล้วนแต่มีปัญหาครับทั้งในเรื่องของอาการบาดเจ็บและเรื่องการปรับตัวฮะอีกทั้งเรื่องการซื้อขายนักเตะด้วยการทุ่มเงินมหาศาลครับซื้อนักเตะในราคาที่สูงครับแต่กลับได้นักเตะที่เล่นไม่สมราคาเปรียบเหมือนจ่ายเงินซื้อรถแรงแบบเฟอร์รารี่ครับแต่กลับได้ซาเล้งเก่าๆมาขับแทนครับแถมซาเล้งบางคันดันพังครับจอดอยู่แต่ในอู่อีกเพราะนักเตะส่วนหนึ่งที่เทนฮากดึงมาครับก็มีอาการบาดเจ็บแถมมาด้วยฮะโดยฤดูกาลนี้ครับนะเทนฮากได้ผู้เล่นหน้าใหม่มาถึงแปดคนครับมาดูกันว่าครับตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับผู้เล่นทั้งแปดคนที่น้าเทนฮากแกดึงมานะครับเริ่มต้นด้วยคนแรกเลยครับกับรัสมุสฮอยลุนครับกับค่าตัว เจ็ดสิบสี่ ล้านยูโรฮอยลุนครับโชว์ฟอร์มได้ดีในเกมแชมเปี้ยนลีกครับยิงไปห้าประตูครับแต่ตอนนี้แมนยูก็ตกรอบแชมเปี้ยนลีกไปแล้วครับและตอนนี้ครับเจ้าหนูฮอยลุนครับก็ยังยิงไม่ได้เลยในเกมพรีเมียร์ลีกมาในรายที่สองครับเมสันเมาส์ครับซึ่งการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับน้าเทนฮากถูกอกถูกใจกับเมสันเมาส์เสียเหลือเกินครับ และก็ได้โอกาสดึงตัวมาช่วยงานในฤดูกาลนี้ครับโดยเมสันเมาส์ครับลงสนามได้ไม่กี่นัดครับส่วนมากก็ลงในฐานะตัวสำรองครับและก็ดูเหมือนว่ายังเรียกฟอร์มเก่งสมัยอยู่เชลซียังไม่ได้ครับแถมตอนนี้ก็ยังเจ็บยาวอีกครับโดยเมสันเมาส์ครับข้ามฟากจากเชลซีมายังแมนยูครับโดยค่าตัวมหาศาลครับที่ หกสิบสี่ ล้านยูโรแต่ด้วยฟอร์มการเล่นของเมสันเมาส์ครับเวลาที่ได้โอกาสลงสนามและอาการบาดเจ็บตอนนี้ครับก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยคุ้มกับค่าตัวเขาสักเท่าไหร่นะครับคนที่สามครับอังเดโอนาน่าครับคนนี้ครับเป็นคนที่ดูเหมือนว่าจะเจองานยากที่สุดในบรรดานักเตะที่ย้ายมาใหม่ครับเพราะต้องมารับไม้ต่อจากนายทวารจอมหนึบอย่างดาวิด เด เค อาร์ ครับผลงานของโอนาน่าครับเรียกทัวร์ลงได้อย่างต่อเนื่องครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลครับจากการเสียประตูจากความผิดพลาดของเขาในหลายจังหวะครับโดยเฉพาะจังหวะผิดพลาดจนเสียประตูในหลายนัดของการแข่งขันในรายการแชมเปี้ยนลีกครับซึ่งเป็นความผิดพลาดสำคัญสำคัญครับที่ทำให้แมนยูตกรอบแชมเปี้ยนลีกไปครับและฟอร์มของโอนาน่าตอนนี้ครับก็ยังขึ้นขึ้นลงลงครับในรายที่สี่ครับโซฟียานอัมราบัตครับที่ถูกยืมมาจากฟิออเรนติน่าครับพร้อมพ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาดครับซึ่งชัดเจนครับจากฟอร์มปัจจุบันดูเหมือนว่าเขายังปรับตัวให้เข้ากับความเร็วของบอลอังกฤษยังไม่ได้ครับและก็ดูเหมือนว่ายังไม่สามารถทดแทนการขาดหายไปของคาเซมิโร่ได้ครับสำหรับคนที่ห้าครับนายทวารอย่างอัลไตบายินเดียครับคนนี้ต้องบอกเลยว่า no comment ครับเพราะยังไม่ได้เห็นเขาลงเฝ้าเสาให้กับแมนยูสักครั้งเลยครับไม่ว่าจะเป็นเกมเล็กหรือเกมใหญ่ครับก็ยังถูกเลือกให้เป็นสำรองต่อจากลูกรักของน้าเทนฮากอย่างอังเดโอนาน่านั่นเอง มาถึงคนที่ หก ครับอย่างจอห์นนี่อีแวนครับที่มาได้ถูกจังหวะถูกเวลาครับหลังจากที่เขาขอเข้ามาซ้อมกับสโมสรแมนยูครับเพื่อเรียกความฟิตในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์ครับและด้วยการที่โรคภัยไข้เจ็บครับไล่เขมือบกองหลังของแมนยูไปทีละคนทีละคนครับนาเทนฮากครับจึงจับเขาเซ็นสัญญากับทางแมนยูไว้เป็นอะไหล่ใช้งาน หนึ่ง ปี ฟอร์มการเล่นของจอห์นนี่อีแวนครับในฤดูกาลนี้ครับก็ไม่ได้ถึงกับดีครับแต่ก็ไม่ถึงกับแย่ครับแต่สิ่งที่ดีกว่าฟอร์มการเล่นของเขาก็คือ เป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญครับในการฉุดดึงแฮร์รี่แม็กควายครับออกจากขุมนรกครับจนแฮร์รี่แม็กควายนี่ครับกลับมาเล่นได้ดีเล่นได้อย่างมั่นใจเหมือนเดิมครับและคนสุดท้ายก็คือเซอร์จิโอเลกิลอนครับเพื่อมาแก้วิกฤตปัญหาแบ็กซ้ายของแมนยูครับที่ในช่วงต้นฤดูกาลครับแบ็กซ้ายของแมนยูครับเจ็บกันหมดเลยครับโดยเลกิลอนครับเล่นได้ดีเล่นได้เด่นในเกมรุกครับและก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนๆแมนยูหลายๆคนครับแต่ในเกมรับครับยังไว้ใจไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องว้าวุ่นที่เกิดขึ้นในสโมสรแมนยูในรอบปีครับที่เรื่องเหล่านี้ครับอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้ฟอร์มการเล่นของแมนยูตกต่ำมาถึงตอนนี้ครับและยังครับยังไม่หมดครับสำหรับเรื่องว้าวุ่นของวัยรุ่นแมนยูครับแต่คงต้องไปต่อกันตอนที่สองนะครับเพราะในรอบปีนี้ครับแมนยูมีแต่เรื่องครับและเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยครับก่อนจากกันไปครับรบกวนทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์และหากท่านใดครับไม่อยากพลาดตอนที่สองครับก็กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ